สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
เอฟ ซี ทุกท่านนะคะยายติ๋วกับยายติ๋วนั่งทำอะไร
ทำงาน
ทำงาน น้องพาเอาอะไรมาให้ยาย
แบบ น้ำมากิน
<laughs> ยาย ย่านยายว่าเอาแบนมาให้ยาย
น้ำมาน้ำมากินขนมอยู่
<laughs> อ่าอ่ะเอาแบนมาให้แล้วทำยังไงจุ๊บแก้มก่อน
ป่ามามีแต่ขนม
<laughs> นี่จ้ะแบนเห็ดนะคะอ่า ยายก็เดี๋ยวนี้ช่วงนี้พักกาแฟจ้ะก็เลยไม่ได้มากินแบนเนาะค่ะเนาะจ้ะ อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ ซื้อมากินเองค่ะ แต่ว่าแต่ว่าคือไม่ได้ไม่ไม่ได้โฆษณาสินค้าเขา บอกว่าเออยายกินแบนแทนกาแฟ <laughs> อยากจะให้ทุกคนมากินด้วยกันเหมือนกันค่ะ <laughs> เออเอาทางไหนอ่ะแบรนด์เห็ดหลินจือนะคะอืมกิน
เอามา มาเราเริ่มแกะกันเลย
จ้ะ มามาแกะกินกันเลยเย็นๆเลยจ้ะ
เอากล่อง
ออกจากฟีดเลยค่ะ น้องผ้าเอามาให้นี่ค่ะ
ถ้าถ้ายายกินแล้วก็เอากล่องมาให้น้องพาวสิ
<laughs> อืม น้องพาจะไปทำอะไรคะ
น้องพาวจะไปเก็บเครื่องประดับ
เอาไปทำเครื่องประดับเหรอคะโอเค
เอาไปเก็บเครื่องขอบคุณค่ะ
จ้ะมาจ้ะมามากิน
เย็นเฉียบเลย
มากินแบรนด์น้ำย่ายเด้อค่ะเด้อ
โอ๊ย เตะ เตะเตียง
จ้ะ นั่งเฮ็ดงานนำเด้อค่ะอ่ะ <laughs> นั่งทำงานด้วย เออ ให้กำลังใจเพื่อนไปด้วยเพิ่งเปิดคอมค่ะอ่าเพิ่งเปิด <laughs>
มีน้ำ เดี๋ยวออกไปกินน้ำก่อนนะ
โทรศัพท์กับยายอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ <laughs> เปิดแต่กำลังใจมันก็ยายอยู่จั่งซี้ล่ะ <laughs> นี่ นี่ ยายอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ <laughs> เปิดอ้อมขาอ้อมแอวอยู่สองสามเครื่อง <laughs> ทั้งพองเครื่องอันนั้น ทำคลิป <laughs> จ้า มานะคะ มาดื่มกับยายทำงานให้เพื่อนจ้า อืม <coughs> ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ มาจ้ะ มาดื่มแบรนด์กัน แบรนด์เห็ดหลินจือ เพื่อเราจะได้มีแรงทำ YouTube ต่อไปค่ะ <laughs> จ้า
เราได้ขวดน้ำมาแล้ว
อ่าหนูก็กินน้ำ ยายก็จะกินแบรนด์
เรามา เรามากินแข่งกันกัน
<laughs> เย็นเจี๊ยบเลย เอาใส่ฟิตไว้เลยค่ะ ไอ้ฟิตไอ้ใต้ตู้แช่ไอ้ ตู้แช่ที่ว่ามันเป็นไอ้ตู้ไอ้นั่นนะ ตู้แช่ของเครื่องดื่มขายนะ แต่แล้วข้างล่างมันจะเป็นใต้ฟิต ยายยายถึงกินได้
เรียนมาเสร็จก่อนยาย ใครจะวางของก่อนกัน ยายหนูวางของก่อน
หมดค่ะ
หนูก็ดื่ม
<laughs> กินแบรนด์อ้าง ก็ได้เฮ็ดคลิปหน่อยนึงก็เอา <laughs> ขึ้นหอดหมู่อย่าพันว่ายายเด้อ
อ่ะนี่นะ นี่น้ำไข่ยาย
<laughs> ว่าจังหน่อยบัดสิว่า ยายบ้า YouTube
ไม่ให้ยายกินน้ำ
เฮ็ดหยังกะ นี่ไงกระติกน้ำยายมีแล้วค่ะ
อ๋อค่ะ
ย่านยายย่านยายบ่กินน้ำกินอยู่แล้ว
แต่ว่าจะวางไว้เผื่อน้องมาหิวยายจะได้หยิบให้หนู
อืม จ้า
เอาทิชชู่นี้ทิ้งด้วย
นี่ค่ะเฮากินได้ก็เพื่อสุขภาพร่างกายเฮาเนาะจ้า
ไหนมาลองดมกลิ่นกล่อง
ก็ ยายติ๋วก็ขอบคุณจ้าทุกกำลังใจที่เข้ามาเด้อค่ะจ้า เล็กๆน้อยๆ <laughs> น้อยๆก็เอายายติ๋ว <laughs> แบลน <laughs> บ๊ายบาย คิดฮอดคิดถึงทุกคนนะคะอ่านิดๆหน่อยๆจากยายติ๋วจ้าขำๆ